สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนนะครับยินดี ต้อนรับเข้าสู่เกม
Don't believe Shiro.
Garena Free Fire นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม freefire กันอีกแล้วกับช่องเทพฮับนะครับก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
When it comes to the Garcias, good boy.
Subscribe กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมาสอนวิธีการรับทางด้านของ อ่า หน้ากากไฟนะครับหน้ากากไฟไม่ใช่เออผ้าปิดปากไฟที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับก็คือ จะกลับมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับนี่เลยนะปิดปากไฟนะครับ รูอ่ามันเขียนว่า Ruby Heart หรือเปล่าเออประมาณนี้นะครับเป็นนักเป็นปิดปากไฟนั่นแหละที่เราเรียกเรียกกันนะครับ ในส่วนนี้เนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับว่ามันจะมาในรูปแบบไหนบ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมาในรูปแบบไหนแต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกถูกกว่าเติมเองนะครับผมแนะนำร้านเทพฮับเลยนะครับเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับราคาก็ตามนี้เลยนะครับลองหาดูนะครับหาไม่ได้แล้วที่ถูกแบบนี้นะครับแล้วเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับ ประกันเพชรติดแดงทุกรายการนะครับผมก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆนะครับ ก็อย่าลืมอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูเติมจากเทพฮับเลยได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโอเค อันนี้สดๆเลยนะครับนี่สลับหน้าจอมาที่คลิปของเทพฮับนะครับผมก็อย่าลืมอ่านปักหมุดคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดให้แบบนี้ด้วยนะครับก็สำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีเนาะก็จะมีแจกทุกคลิปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับวิธีการดูเม้นแรกบางคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าเออผมเม้นแรกแล้วผมไม่ต้องเช็คยังไงนะครับให้กดไปที่ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วทีเนี้ย เลื่อนลงมา สุดเลยนะครับคนนี้ก็คือเม้นแรกนะครับเราก็เอา ยู ไอ ดี ของน้องเขามาเติมให้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้เพชรฟรีเนี่ยอย่าลืมที่จะอ่านที่ปักหมุดคอมเมนต์ของทุกคลิปที่ผมปักหมุดเอาไว้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเติมให้เขาได้เลยนะครับ นี่เอา ยู ไอ ดี มากรอกนะครับเติมจากเทพฮับเนี่ยสามารถตรวจสอบ ยู ไอ ดี ได้ด้วยนะครับว่าตรงหรือเปล่านะครับถ้าตรงเนี่ยเราก็เติมได้เลยนะครับรับไปเลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรแบบฟรีๆเติมจากเทพฮับเข้าแล้วนะครับเนี่ยดำเนินการเรียบร้อยเนี่ยแสดงว่าเข้าแล้วนะครับเราก็กดไปที่ประวัติการเติมได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็กดไปที่ นี่เลยนะครับมันจะขึ้นสถานะสำเร็จนะครับเห็นไหมเลขรายการอะไรมีให้พร้อมนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับเว็บไซต์เทพฮับเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมได้หลายเกมด้วยนะครับ เติมได้หลายเกมเติมได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงมีแอดมินดูแลตลอดฝากไว้ด้วยลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันต่อเลยครับ โอเคมา เราก็กลับมาสู่ในคลิปกันต่อนะครับสำหรับหน้ากากไฟนะครับที่ผมคิด ว่าจะมาวันที่
Don't believe Shiro.
ยี่สิบเอ็ด นี้
When it comes to the Garcias,
นะครับ น่าจะมาใน รูปแบบของการสุ่มแบบโทเค็นนะครับสุ่มแบบโทเค็นนะแต่ผมอาจจะไม่ว่างนะครับผมก็
I'm the
ไอ ดี ผมมันมีอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี ผมมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็คือว่าหน้ากากเนี้ยผมมีอยู่แล้วนะครับแต่ผมจะแจกคนดูแล้วกันนะครับแต่ใครที่อยากได้หน้ากากเนี้ย คลิปนี้จะไม่ได้แจกเพชรแต่จะแจกเป็นหน้ากากไปเลยแล้วกันนะครับเพราะวันที่ ยี่สิบเอ็ด ผมไม่ว่างนะครับไม่ได้มาสุ่มให้ดูนะครับแต่ว่าผมคิดว่าที่เท่าที่จะมาเนี่ยมันจะได้สุ่มแบบโทเค็นแบบนี้นะครับเท่าที่รู้สึกนะ น่าจะเก็บโทเค็นแล้วก็ไปแลกนะครับก็ก็ลองมารอดูกันว่ามันจะมาในรูปแบบไหนนะครับแต่ผมจะแจกหนึ่งรางวัลนะครับสำหรับใครที่อยากได้หน้ากากไฟนะครับที่ไม่มีหน้ากากไฟเนี่ยก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาปั้น ไอ ดี ไก่ไปเทพนะครับ จนถึง หมื่น sub เลยนะครับ พอครบ หมื่น sub เนี่ยเราค่อยมาแจกกันนะครับ ผมไม่รู้จะมีกี่ อี พี นะ ผมก็จะเติม อี พี ละสามร้อย เดี๋ยวรอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ติดตามกันเอาไว้นะครับ จะปั้น ไอ ดี จากไกลๆเลย ไปเทพๆเลย ผมก็จะเติมเข้า ไอ ดี เติมเข้า ไอ ดี เติมเข้า ไอ ดี แล้วพอครบหมื่น sub เนี่ยเราก็จะเอา ไอ ดี นั้นนะครับ มาแจกคนดู อันนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะเทพแค่ไหนนะครับ ก็ผมก็จะมาสุ่มหน้ากากไฟให้ดูด้วย แต่อาจจะไม่ใช่วันที่เข้าเลยนะครับ เพราะผมไม่ว่างนะครับ ไปต่างจังหวัดนะครับ แต่เว็บไซต์เติมเกมก็สามารถเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมได้ตลอดเหมือนเดิมนะครับ ก็หน้ากากไฟเนี่ยผมคาดว่าน่าจะหมดประมาณ สองพัน เพชรนะครับ อ่าปิดปากไฟผมขอโทษด้วยนะครับ ก็คือน่าจะหมดประมาณ สองพัน เพชรนะ ครับ
Don't believe Shiro.
ในส่วนนี้เนี่ย
When it comes to the Garcias,
ใครที่ไม่มีและใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยก็
I'm the good boy.
ทำตามที่ผมปักหมุดเอาไว้แล้วกัน คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่สายเติมอยู่แล้ว ยังไม่มีนะครับ
Don't believe Shiro.
ก็ฝาก อุดหนุนกันด้วยนะครับ
When it comes to the Garcias,
น้องๆฝากทุกคนฝากอุดหนุน กันด้วยสำหรับเว็บไซต์THEPHUB
I'm the good boy.
นะครับ พี่ก็จะได้มีกำไรเอามาแจกคนดูที่เป็นสายฟรีด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ทาง Garena เนี่ยเท่าที่อ่านในโพสต์ Garena นะครับ เราไปอ่านที่โพสต์ของ Garena เนี่ยเขาก็จะบอกว่าหัวหัวใจหุ่นเชิดนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เจอกันนะครับ จี เอ็ม เอากลับมาแล้วนะครับสำหรับหน้ากากไฟแล้วก็ปิดปากปิดปากไฟเออผมติดติดแล้วว่าหน้ากากไฟเออมันจะเอาเอาปิดปากไฟแล้วก็ปิดปากสีดำตัวนี้มานะครับ ก็คือสองแบบนั่นเอง แต่ผมก็จะแจกเป็นนักอ่าปิดปากไฟแล้วกัน เพราะว่าทุกคนน่าจะฮิตฮอตมากกว่านะครับ จะหมดกี่เพชรไม่สนใจ แต่ก็อย่าลืมทำตามที่ปักหมุดเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าปักหมุดสำเร็จเนี่ย ก็จัดไปได้เลยนะครับ กติกาที่ผมปักหมุดเอาไว้ ถ้าปักหมุด แล้วทำตามกติกากันครบนะครับ ก็ได้ไปเลย หนึ่งหน้ากากนะครับ
Don't believe Shiro.
ก็
When it comes to the Garcias,
สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ นะครับผมก็ฝากกันกด
I'm the good boy.
sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดนะครับ กดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ก็
Don't believe Shiro.
ช่องเทพพับเนี่ยก็ จะมี
When it comes to the Garcias,
สุ่มห้องแจกของนะครับคอนเทนต์ที่สุ่มห้องแจกของแล้วก็
I'm the good boy.
อัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ
Don't believe Shiro.
แล้วก็ สุ่มของให้ดูว่าหมดกี่เพชรนะครับ
When it comes to the Garcias,
ก็มีสามคอนเท นต์นี้นะครับเดี๋ยวถ้าอนาคตมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยผมก็จะมาสอน
I'm the good boy.
ผมก็จะมาลงคลิปให้ดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ มาสั้นๆง่ายๆเลย เติมแบบ real ๆ เติมแบบสดๆแบบนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน บาย